เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ราคาย่อมเยาวครับ แปลงนี้ใกล้ทะเลครับใกล้หาดแม่รำพึง แค่นี้เอง มองจากมุมสูงมองเห็นได้เลยครับ ราคาถูกพื้นที่ 51 ตารางวา เจ้าของฟรีโอนให้ด้วยครับ ติดถนนลาดยางในชุมชนครับ ทางสาธารณะมีเพื่อนบ้านแต่ก็ไม่แออัดครับอยู่ห่างๆกัน มีพื้นที่เหลือรอบบ้านปลูกพืชผักสวนครัวได้สบาย เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยโครงสร้างก็ยังดีครับ ไม่เก่าไม่โทรม มี 2 ห้องนอนครับ 1 ห้องครัว 1 ห้องพระ ห้องโถงขนาดใหญ่มาก สามารถกั้นเพิ่มได้อีกนะครับ ใกล้กับหาดแม่รำพึง ไออุทยานเขาแหลม ใกล้แหล่งท่องเที่ยวพันธุ์สัตว์น้ำ ใกล้บ้านแพท่าเรือเกาะเสม็ดด้วยนะครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายที่เลย ซื้อเก็บเก็งกำไรซื้ออยู่อาศัยก็เหมาะครับ ราคาเปิดมาที่ 1 ล้านบาท เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็มีครบครับ รีโนเวทนิดหน่อยสวยเลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจไว้ด้วย แปลงนี้อยู่จังหวัดระยองนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ